สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นมั่นคงเจริญทวีคูณปี 2537 องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะสวยนะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลังจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีวัดช้างให้ปี 2550 องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะสวยนะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหน้ายักษ์รุ่นมงคลเศรษฐีบารมีฟ้าประทานพรเซียนแปะลงสีวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาสร้างโรงพยาบาลหัวสิงโตหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2563 องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่หุ่นวัดบางพึ่งปี 2554 องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อเสือก้าวรวยวัดตีทศเทพรวยเกจิดังด้านเสือปลุกเสกองค์นี้ขอที่300นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะตอกโค้ดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างโรงพยาบาลรุ่นเมตตาหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากจังหวัดชลบุรีปี 2537 องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระกิ่งเทิดพระเกียรติ50ปีวัดสุทัศน์ณเทพวรารามปี 2539องค์นี้นะคะพี่ขอที่600นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นเฟื่องฟูพิมพ์ใหญ่ปี2559จังหวัดนครปฐมองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งไพลีพินาศองค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะกิ่งดังนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ น่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะกิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสแตมป์ท้าวจตุคามรามเทพรุ่น เพชรพิรุณณพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดกำแพงเพชรปี2550องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรุ่นมหาเศรษฐีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี2534ฝังตะกรุด1ดอกองค์นี้ขอที่300นะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนั่งพานใหญ่มหามงคลวัดช้างให้ยศส84เจริญปลอดภัย7รอบวัดบวรนิเวศวิหารปี2540องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่กาหลงพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์51วัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วองค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาปัดทอง หลังแบบไม่ทราบที่เก่าๆเดิมๆน่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะมีกล่องนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งสภาผู้แทนราษฎรองค์นี้นะคะขอที่400นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระโพธิสัตว์กวนอิมวัดบวรนิเวศวิหารปี 2535 ปิดทององค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อจิ๋วหลวงปู่บุตรดาถาวโรรุ่นเสาห้ามหามงคลทอง100ปีวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเจ้าแสนสุขวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ปี 2560 องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เจดีย์มหามงคล สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามปี 2548 หลังปั๊มตาระฆังนะคะองค์นี้ขอที่250นะคะน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพรุ่นโคตรมหาเศรษฐีปี 50 วัดพระธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2550 องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะ สวยนะคะ400นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ